เดินไปทางทิศใต้ ทะลุผ่านภาคเหนือ ดื่มน้ำข้างหมาใน และจูบงูพิษ สัตว์ที่ไม่เกรงตัวที่สุดในโลก ชีวิตของแบดเจอร์น้ำผึ้ง ไม่สู้ ระหว่างทางไปรบ นี่คือกังซี ปีนี้ครบหนึ่งปีครึ่งแล้ว ถึงเวลาทิ้งแม่แล้วออกไปลุยด้วยตัวเอง ภารกิจแรกของวันนี้คือการแก้อาหารเช้า กังซีต้องกินอาหารวันละ สาม กิโลกรัม เพื่อให้แน่ใจว่าท้องของคุณจะไม่ร่องเหนียว หนูหินปรากฏตัวอยู่ใกล้ๆ ด้วยกลิ่นอันเฉียบแหลม ฮันนี่แบดเจอร์เคลื่อนตัวไปในทิศทางของอาหาร เพื่อหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อ หนูหินซ่อนตัวอยู่บนกิ่งก้านของต้นอากาเซีย เทปหนามเตยยาวได้ถึงห้าศอกสามารถป้องกันผู้ล่าได้ แต่หนูหินตัวนี้เห็นได้ชัดว่าเขาไม่เข้าใจอารมณ์ของเกงซีดีพอ มันมีความอดทนสูง เพื่ออิ่มท้อง ไม่สำคัญว่าคุณจะโดนแทงสักสองสามครั้ง เมื่อเกงซีกำลังจะร่วมงานเลี้ยง หนูหินกัดลิ้นของมัน ความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทำให้เกงซีโกรธมาก การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกส่งผลให้เกิดภัยแล้งอย่างต่อเนื่องในบริเวณนี้ ฮันนี่แบดเจอร์มีการเผาผลาญที่รวดเร็วมาก ต้องมีการเติมพลังงานอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาชีวิต แมงป่องมีพิษจะทำให้สัตว์อื่นเลิกสนใจ แต่สำหรับแบดเจอร์น้ำผึ้งนี่เป็นอาหารอันโอชะที่หายาก มันมีภูมิคุ้มกันต่อพิษอยู่บ้าง หลังจากการพิจารณาคดีช่วงสั้นๆ แค่กินเข้าปากกรุบกรอบรสไก่ แต่อาหารเล็กๆ น้อยๆ นี้ก็ยังห่างไกลจากการอิ่มท้องของเรา เกงซีได้ร่อนอยู่ในทะเลทราย บังเอิญเจอลิงบาบูนหางโลมาแห้ง ความแห้งแล้งทำให้สัตว์ส่วนใหญ่ต้องทนทุกข์ทรมาน